สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอกับน้องจุ๊บจิ๊บอีกแล้วนะคะ นกสีทองฉลาดแสนรู้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะให้น้องจุ๊บจิ๊บเขามาจับเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 นะคะ ซึ่ง2งวดที่ผ่านมานะคะ เลขที่น้องจิ๊บจับนะคะ ก็ได้เข้าเลขวิ่งบน2งวดติดเลยนะคะ เรามาลุ้นงวดนี้กันนะคะ ว่างวดนี้จะเป็นยังไงบ้าง อ่ะเอาเลยลูก แม่ขอหนึ่งใบก่อน ขอหนึ่งเลขก่อน เอาแม่นๆนะลูกนะ โอเควันนี้นะ งั้นเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ เลข0นะคะ เราจะใส่กลับไปเหมือนเดิมนะ เร็ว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 แม่ขอหน่อย อันไหน ใบนี้ใช่ไหมลูก งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ 0อีกแล้วค่ะ ใบนี้ใช่ไหมลูก งั้นเรามาเปิดกันเลยนะคะ5นะคะ ตอนนี้ ก็ได้ออกไปครบแล้วนะคะแม่ขออีก2ตัวลูก เร็วสิลูก เร็ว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  เร็วลูก ใบนี้ใช่ไหมลูก งั้นเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ4นะคะ เร็วเร็วเร็วตัวเดียวละ เลยจิ๊บหนึ่งตัวใบนี้ใช่ไหมลูกไม่ขอนะ เรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ0อีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้ครบไปแล้วนะคะสำหรับ3ตัว3ตัวตรงแล้วก็2ตัวล่างนะ เจอกันใหม่งวดหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะ